ถ้าอย่างมันขี้เหร่ผมก็ขี้หมาแหละครับ
หม่อมฉันต้องขออภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันเป็นคนตาบอด มองไม่เห็นตั้งแต่กำเนิดอย่าถือโทษโกรธเกล้าหม่อมฉันเลยนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยขอทาน ไปรับรางวัลก่อนอ๋อตาบอดรับรางวัลไม่ได้
รับได้รับได้ พาไปหน่อย
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะ
ขอทานได้แบงค์สีแดงแค่แบงค์เดียวนะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่เพชร
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณที่ คุณพ่อคุณแม่ที่ตามมาดูซองเทพบุตรสุดที่รักในค่ำคืนนี้ วันที่ 20 เราทำการแสดงกันที่ไหนนะครับพระเอกนีโน่
อะไรนะครับ
เราทำแสดงที่ไหนนะครับ
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
วันที่ 20เหรอครับ
ครับผม
ถามแม่เหน่งปฐมพรดูอะครับ
นี่มึงไม่รู้งานตัวเองเลย
เขางานเยอะ
พากลับไปด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วันที่ 20ได้ที่ไหนมึงนึกให้ออกมึงเป็นหัวหน้าคณะมึงต้องนึกให้ออก
20เราเล่นที่ไหนหัวหน้าบอกเขาไป
วันที่ 20 ใช่ไหม
ใช่ เราเล่นที่ไหนครับ
สมุด
สมุทรสาครครับ
อ้าว
สมุทรปราการผมเล่นมุก
ผมเล่นมุก
เฮ้ยนี่คุณตบผมเลยเหรอเนี่ย
20สมุทรปราการ 22 เราเล่นที่วัดพระขาว จังหวัดอยุธยา
มึงมานั่งเลยขอทาน กูจะขอพูดตรงๆนะไม่อยากจะคุยกับมึงมากไม่อยากจะเสวนากับพวกคนต่ำติดดินอย่างมึง สร้อยที่น้องกูให้อ่ะเอาคืนมาดีกว่าเว้ย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เห็นที่เก้าหม่อมฉันจะให้พระองค์ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมถึงให้กูไม่ได้
เพราะว่าคนที่ให้ คือองค์หญิงศรีอุสาถ้าพระองค์อยากจะได้กลับคืนก็ให้องค์ศรีอุสามาเอาคืนไปเองพระเจ้าค่ะ
แสดงว่ามึงจะทวงกับเจ้าของเองใช่ไหม ได้ มึงจำคำกูไว้ให้ขอทานต่ำติดดิน ครั้งนี้ กูขอให้มึงเจอหน้ากูเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งต่อไป มันหมายถึงชีวิตของมึง
เฮ้ย
ไปยังมันไปยังมันไปยัง มันไปยัง
มันไปไม่เท่าไหร่มันตบกูด้วย มึงก็นั่งตาถึง มึงเป็นใคร